นู่นนั่นนี่ ที่ได้เสนอไปเมื่อวานนี้เนาะทีนี้เราจะทักทาย สมมติว่าอยู่ตรงนี้มีผู้เข้าอบรม 300 คนทำยังไงล่ะเขาถึงจะมีส่วนร่วมกับเรา เราต้องมุ่งเป้าไปที่กลุ่มเป้าหมายก็คือ สมมติเราเราแบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะแบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะผู้เข้าอบรมมาหรือยังแล้วนี่เราเอาจะเอาเสียงเพลงในการทักทายโถคนดีขอเสียงหน่อยได้ไหมสมมติว่าผมผายมือมาทางนี้ อันนี้ก็ลุกลุกขึ้น พร้อมกับ
ให้เสียง
ส่งเสียงเอ
อ่าทดสอบก่อนทดสอบก่อนอ่าลูกกลุ่มนี้นะครับสี่คนลุกอ่า
๊ อ่าสมสมมติสมมติเนาะ
อ่า
สมมติว่าทีนี้สีแดง สีเขียว สีเหลือง
อ่า
อ่ะสมมุติสีเอา
สีแดงเนาะเอาเอาเป็นสีก็แล้วกัน สมมติว่าผมร้องเพลงสีแดงมาหรือยังนอนนี่
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงบทบาท
อ่า
แม่ตุ๊พาเลยแม่ตุ๊พาเล่นเลย
อ่ายังไม่ถึงบทบาท
อ่า
โถคนดีขอเสียงหน่อยได้ไหมถึง เย้เมื่อได้ยินรีบลุกขึ้นเร็วไวเมื่อได้ยินรีบลุกขึ้นเร็วไวร้องรับคำไปตามสไตล์สุดรักถ้าไม่รักพี่ไม่มาพี่ไม่ถามพี่ไม่มา วิทยากรก็คอยมองหา วิทยากรก็คอยมองหา ขอเสียงหน่อยอีกสักคราขอบคุณครับเชิญนั่งลงอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรก
โอเค
เป็นเทคนิคอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าถ้าครูเจมส์บอกว่าให้นั่งลงเราก็นั่ง แต่ครูเจมส์บอกว่าอ่ะสมมติว่าผมขอสามชาหน่อยอ่ะสมมติยืนขึ้นครับอ่ะยืนยืนขึ้นต่อ แต่ครูเจมส์ไม่บอกให้นั่ง
ยังไม่บอกให้
แต่ครูโจครูเจมส์จะขอสามชาก่อน
ขอสามชาอีกสักครา
ขอสามชาเต้นก่อน
อ่ะตึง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 เลยเต้น
เออเต้นก่อน
เต้นเต้นต่อ
เอาใหม่เอา
ค่อยนั่งลง
อ่า
เออ
อ่ะครู
เอาเอาเริ่มใหม่เลย
สมมติต่อ อ่ะเริ่มใหม่
พิเศษ
เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลย
มันมีสองแบบนะครูเจมส์อาจจะให้นั่ง
ค่ะ
แต่ลูกเล่นของผู้นำเกมบอกว่า ผมไม่เอาผมอยากให้เต้น
ให้เต้นต่อ
เต้นสามชาก่อน
เต้นต่อนะนะ
เราก็ทำตาม
ให้เต้นสามชาก่อน
เราก็สั่งเขาก็สั่ง
เอาถ้าตามตามอัธยาศัยนั่นแหละ
ทำตามคำสั่ง
อ่านั่นแหละมันเป็นเทคนิค
ขอสามชาหน่อยก็เต้น
อ๋อจำชาอีกครับครั้งหนึ่งอ่า
ใช่ใช่ อ่า
อ่าเดี๋ยวทักทายใหม่นะ
อ่า อ่าอ่าดีดีอ่า
นั่ง นะ สีแดงมาหรือยังนอนนี่ สีแดงมาหรือยังนอนนี่ โอ้คนดีขอเสียงหน่อยได้ไหม เมื่อได้ยินรีบลุกขึ้นเร็วไว เมื่อได้ยินรีบลุกขึ้นเร็วไวร้องรับคำไปตามสไตล์สุดรักถ้าไม่รักพี่ไม่ตามพี่ไม่มาพี่ไม่มา วิทยากรก็คอยห่วงหา วิทยากรก็คอยห่วงหา ขอเสียงหน่อยอีกสักครา เชิญเต้นตามสบายอ้าวจึงจึง
สามชาติ
อ่า
จึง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 ปลึงปลึงปลึงจึงจึงเดือดังเดือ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 เปื้อเปื้อเปื้อ
อ่า
นั่งลงซะ
นั่งลงซานั่งลงซา
นั่งดีๆเดี๋ยวหวีจะหล่น
อ่า
นี่
อ่าก็ประมาณนี้เนาะ
อันนี้ให้ดูเทคนิค ให้ดูเทคนิค
สอยไปรถวะ
จะนั่งลงซะนั่งลงซะนั่งดีๆเดียว
หวีจะหล่น
ยังยังไม่บอก ทีนี้มันจะมีคนสอยขึ้นมานะมีเอาเฮ้ยหวีเนี่ยมันมันต้องอ่าเดี๋ยวนั่งดีๆเดี๋ยวอะไรมันจะหล่นมันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวหอยจะหล่น
เออ
แล้วแต่เราจะแทรกเหรอ
เราก็
ลูกเล่น
หามุกมาใส่อ่าเดี๋ยวหวีจะหล่น
ให้มันคึกคืน ให้มันคึกคืน
อะไรก็ว่าไปนั่งจำจำเดียว
หอยจะหล่น
ทองคำจะหล่นอย่างนี้ก็ได้ เออ
แล้วแต่มุกแล้วแต่ลีลาเราเอามาใส่รอด
แล้วแต่ คนที่เป็นวิทยากรนำเนี่ย
ไม่ผิด
เราก็เตรียมมุกไว้
แล้วก็มีลูกคู่เหรอเล่นสอยสอยกันไป
อ่า คือพยายามดึงเกมไว้นิดนึงแล้ววิทยากรที่อยู่ข้างในก็สอดแทรกเข้ามา
เน้นสนุกเต็มที่
มันก็เป็นการเพิ่มเพิ่มสีสันเข้ามาเนาะ